รื่องครับผม เออ 6,200ครับผม ของแท้ อ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็เจอกับผมเฮียป๋องนะครับมา วันนี้อยู่ในหน้าเกมพิคเนตฟอร์จูนนะครับผมมากันอีกแล้วนะเกมนี้นะผมก็ไม่ได้มาพักหนึ่งแล้วแหละนะก็เอาทุนมา50นะครับผมมาลองดีกันหน่อยไป bet 3กันเลยนะครับผมขอตึงๆวันนี้มา เทอร์โบต้องเข้าแล้วครับนาทีนี้นะมา เฮ้ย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  ไหลเป็นน้ำเลยครับไหลออกไม่ได้ไหลเข้านะ บางมาฮะ ไปกันต่อ คลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม สวยฮะยังไงบาง มาเรียบร้อยครับผมบางเข้าสาวสวยยังไงเจ้าหญิง เต็มคาราบ้องคาราเบลไปเลย โอ้โห bet 3แตกพันครับผมคิดได้ไงวะเนี่ย โอ้โหจ่ายได้ไงเนี่ยเรียบร้อยครับ super mega win นะครับผมมาอีกหนึ่งดอกนะครับผมเอาเรื่องจัดๆเลยนะครับผม โอ้ประมาณนี้ก็ควรจะกลับบ้านได้แล้วนะแต่ผมไม่ครับผมก็ย้ำเลยนะเพื่อความบันเทิงนะครับคลิปนี้นะครับโอ้โหเข้าเลยครับยังพูดไม่ทันจบ เฮ้ยเกินไปปะเนี่ย มา โอเคแหม่มไหลต่อนะครับผมตัวคูณยังไม่มีนะเกมนี้คือรอบเดียวรู้เรื่องนะครับผมบอกไว้เลยนะ ขอตัวคูณเต็มๆอย่างนี้นะครับผมเปลี่ยนเหมือนกันเรียบร้อยครับผมเข้าแต่น้อยนะ สะสมไปเรื่อยๆครับผมได้อยู่ แต่มันยังไม่ดีแล้วมันวายมันต้องมาทีเดียว เลย3ตัวนะครับผมนี่มาครั้งละตัวไม่สวยเลย โอเคไปต่อ โอ้โหมาอีก8หมุนครับผม โอ้โหนึกว่า8นอนนะครับผมใครอยากให้เล่น8นอนก็กดไลค์กดบวกไว้เลยนะครับผมว่าจะไปจัด8นอนให้อยู่นะครับ มา สวยครับผม ยังไงต่อ10ไหลอุ้ย โอ้โหเอาเรื่องจัด โอเค201ครับไปกันต่อ ปึ๊บ สวย สวยครับผม มาขอ ไม่มาครับผมขมิ้นไม่มานะเฮ้ย ถ้ามานี่รู้เรื่องเลยนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะเบสิบโอ้โหได้500เหรอ ก็ได้อยู่ครับผมเราไม่ได้ซื้อนะ โอเค ถ้าซื้อนี่ขาดทุนนะครับผมไปกันต่อ 1,800 นะครับผม bet 100วัดไปเลยแล้วกันนะครับผมไม่พูดเยอะนะเจ็บคอ เข้าอีกครับผมเปลี่ยนสวยๆลูก เจ้าหญิง อุตส่าห์มาครับผมบังมาบังเฉยเลยครับผมบังสมชื่อเลยเฮ้ย ออกรอไปเลยแล้วกันนะครับผม ยังดี bet 100เรียบร้อยครับผมดอกนี้รู้เรื่องครับผม 6,200ครับผม ของแท้ มา 6,600โอเคมีอีกไหม มีอะไรอีกหรือเปล่า โอ้โหไปอยู่ข้างหลังครับผมไม่ได้แน่นอนอย่างนี้ เรียบร้อยครับมา โอเครู้เรื่องมีเหลืองไม่ใส่ผักเรียบร้อย คูq4ครับผมกินเต็ม 36,000 โอเค โอ้โหกว่าจะได้คลิปนี้ครับผมโหดจัด โดนมาหลายเทื่ออยู่เหมือนกันนะครับ โอ้ย 37,000ครับหวานเจี๊ยบ ไม่ต้องใส่น้ำตาลกันเลยทีเดียว มา แจ็ค โอเคยังโอ้ยังให้อ่ะ โอ้แค่นี้มันก็ยังให้นะครับผม120โอเคไม่เป็นไรนะค่าไฟก็ยังดีครับเรียบร้อย โอเค มาดีขนาดนี้นะครับผม อ่ะโอเคครับผมเอาเป็นว่าพอกันเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องให้กันด้วยนะครับผมวันนี้เฮียป๋องก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ